5 เกมฮิตในตลับรวมที่คุณต้องเล่น EP 2 จะมีเกมไหนกันบ้าง ไปลุยกัน สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของริว90 กับเพลินดี และผมตัวยุ่งครับ หลังจากที่เราได้ทำคลิป 5 เกมฮิตในตลับรวมไป ก็มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาพูดคุยกันมากมาย ว่ายังมีเกมฮิตอีกหลายเกมที่เราเนี่ยยังไม่ได้พูดถึง เพราะเอาจริง ๆ แล้วขึ้นชื่อว่าเกมตลับรวมเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเกมละครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่น ต้องเคยผ่านกันมา ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยมันก็ฮิตเอามากๆ บางคนอาจจะมีตลับเกมนั้นแยกเป็นอีกอันไปเลย แต่การเล่นเกมผ่านตลับรวมมันก็ให้อีกอารมณ์ละครับ วันนี้เพลินดีมีตำนานเลยจะขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูกันอีกสักหน่อยนะครับว่ามีเกมอะไรอีกบ้างที่โคตรฮิตติดอยู่ในตลับรวมที่ยังไงยังไงก็ต้องเล่นเวลาเสียบเข้าเครื่อง จะมีเกมอะไรอีกบ้าง วันนี้ไปลุยกัน และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อ กด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย Bomberman เกมตะลุยด่านผ่านเขาวงกตผลงานจากค่ายฮัตสันซอฟเปิดตัวครั้งแรกในเครื่อง MSX ในปีคศ 1983 โดยในประเทศญี่ปุ่นนั้นจะใช้ชื่อว่า Bomberman ส่วนในฝั่งตะวันตกจะใช้ชื่อว่า Eric and the Foster ซึ่งหน้าตาของ Bomberman ในเวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ที่เข้าไปสำรวจทางเขาวงกตคล้ายอินเดียนาโจนแหละครับ แต่จะใช้ระเบิดเป็นอาวุธหลัก จากนั้นในปีคศ 1985 ทาง Hudson Soft เนี่ยจะ port เกมนี้มาลงในเครื่อง Famicom และมีการเปลี่ยนตัวเอกเป็นหุ่นยนต์นักวางระเบิดที่ตะลุยไปตามด่านต่างๆ เก็บไอเทมไปเรื่อยๆ ซึ่ง Bomberman ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีซีรีส์ภาคต่อยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวครับ คูนิโอะคุง แฟรนไชส์เกมยกพวกตีกันในตำนานที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ กับคูนิโอคุงที่ผลิตโดยบริษัท Technos Japan ที่ในช่วงแรกที่ทำเกมออกมาก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักนะครับ จนกระทั่งในปีคศ 1986 บริษัทนั้นก็ได้ให้กำเนิดเกมคูนิโอคุงภาคแรกเป็นเกมอาร์เคดซึ่งถือว่าเป็นเกมที่แปลกและแหวกแนวเอามากๆในยุคนั้น เพราะว่าพระเอกของเกมเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่ชอบยกพวกตีกับโรงเรียนอื่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ โดยชื่อพระเอกอย่างคูนิโอก็มีที่มาจากชื่อของประธานบริษัท Technos Japan ที่ชื่อว่าคูนิโอทาคิ ซึ่งมีบุคลิกเป็นเด็กเกเร เป็นตัวแสบประจำโรงเรียนมาก่อน พอเติบโตมาและได้มีโอกาสทำเกมเนี่ย เขาและโปรดิวเซอร์ก็หยิบชื่อและบุคลิกมาเป็นพระเอกของเกมมันซะเลย และหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีคูนิโอก็ทำเกมภาค 2 ลงในแพลตฟอร์มแฟมิคอมแล้วก็มีภาคต่อออกมาเรื่อยๆ นับไม่ถ้วนเลยทีเดียวครับ Tetris เททริสเป็นเกมวางแผนแก้ปริศนา โดยการจัดเรียงตัวบล็อกรูปทรงสี่เหลี่ยมต่างๆที่หล่นลงมาให้ซ้อนกันเป็นแถวได้พอดี ออกแบบโดยอเล็กเซ ปายิสนอฟ วิศวกรคอมพิวเตอร์ชาวโซเวียต ผู้ทำงานอยู่ในองค์กรคอมพิวเตอร์ของสหภาพโซเวียต โดยเขานั้นได้เขียนตัวต้นแบบของเกมนี้ขึ้นมาสำหรับเล่นในเครื่องคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกา60 และเปิดตัวเกมครั้งแรกในโซเวียตในวันที่ 6 มิถุนายน ปีคศ 1984 ส่วนที่มาของชื่อเททริสนั้นมาจากเลขในภาษากรีกคำว่าเตตระหมายถึงเลข 4 เนื่องจากรูปร่างของบล็อกแต่ละตัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วน 4 ชิ้นมารวมกัน ซึ่งคำว่าเตตระได้ถูกผนวกกับคำว่าเทนนิส ซึ่งเป็นกีฬาที่ผู้สร้างเกมนั้นชื่นชอบ ก็เลยรวมกันมาเป็นเททริสนั่นเองแหละครับจนกระทั่งในปีคศ 1988 เฮงโรเจอร์ก็ได้มาเจอกับเทอร์ติสที่งานแสดงสินค้าเกมที่ลาสเวกัส แล้วรู้สึกทึ่งกับความเรียบง่ายและดูมีเสน่ห์ ก็เลยตัดสินใจซื้อสิทธิ์ในเกมนี้เพื่อนำไปวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในเครื่อง Nintendo นั่นเองล่ะครับ คอนทรา เมื่อเสียบตลับเกมรวมแล้วเปิดเครื่องขึ้นมา ชื่อเกมที่ต้องอยู่เป็นอันดับต้นๆ และเป็นเกมที่ใครเนี่ยเลือกเล่นอยู่บ่อยๆ ยังไงก็ต้องมีเกมนี้แน่นอนแล้วครับ กับคอนทราเกมตะลุยยิงผ่านด่านที่มาพร้อมกับสูตร 30 ตัวในตำนาน เปิดตัวครั้งแรกในฐานะเกมตู้เมื่อปีคศ 1987 ก่อนที่ในอีกหนึ่งปีต่อมาหรือในปีคศ 1988 โคนามินั้นจะ port เกมนี้ลงมาในเครื่องแฟมิคอม ซึ่งคอนทรานั้นก็จะมีจุดเด่นตรงที่สามารถเล่นได้พร้อมกัน 2 คน และในสมัยนั้นเนี่ยการเล่นเกมได้ทีเดียว 2 คนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ในวงการเกมเป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้คอนทราได้รับความนิยมตั้งแต่เปิดตัว ซึ่งในส่วนของประวัติเกมแบบเต็มๆเนี่ยเราเคยทำตำนานเอาไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูกันได้ที่หน้าวิดีโอของช่องเพลินดีเลยนะครับและด้วยความที่มันเล่นได้พร้อมกัน 2 คนก็ทำให้เกิดภาวะดึงฉากระหว่างผู้เล่น บางครั้งตัวละครอยู่ห่างกันเกิน จนตัวหนึ่งเนี่ยตกฉากลงไป ก็อาจจะเป็นชนวนเหตุทะเลาะวิวาทหน้าจอกันได้นะครับ และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ใครเคยเล่นคอนทราต้องจำกันได้นั่นก็คือสูตร 30 ตัวหรือโคนามิโค้ดที่ผู้สร้างนั้นตั้งใจสร้างเอาไว้เพื่อทดลองเกมเท่านั้น แต่ด้านหลุดออกมา ซึ่งสูตรนี้ถ้าใครยังพอจำกันได้ก็กดง่ายเอามากๆ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start หรือถ้าเล่น 2 คนก็สามารถกด Select ก่อน Start ได้เลยแหละครับแหมบางคนเนี่ยจำได้แม่นกว่าทฤษฎีพีทาโกรัสซะอีก อันดับสุดท้ายไม่เล่นไม่ได้กับมาริโอ ปิดท้ายกันด้วยเกมในตำนานที่ใครต้องเคยเล่นกับมาริโอช่างประปาผจญภัย ที่มีจุดเริ่มต้นจากการเป็นตัวละครในเกมดองกี้คองภายใต้ชื่อจัมแมนในปีคศ 1981 ก่อนที่จะมีภาคเดี่ยวเป็นของตัวเองในปีคศ 1983 ในชื่อ Mario Brothers ซึ่งหลังจากที่วางจำหน่ายไปได้สักระยะ มุดท่อไปมุดท่อมา สุดท้ายนั้นเจ้ามาริโอเนี่ยก็ได้พัฒนามาโผล่ในอาณาจักรเห็ดจนเกิดเป็นเกมที่ชื่อว่า Super Mario Brothers ซึ่งคนไทยนั้นจะเรียกกันติดปากว่า Mario 1 ในปี 1985 ซึ่งในภาคนี้เองแหละครับ ที่มันทำให้มาริโอนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และได้สร้างปรากฏการณ์ทำยอดขายถล่มทลาย รวมถึงในประเทศไทยก็ฮิตเป็นอย่างมาก เพราะมันเนี่ยอยู่ในตลับเกมรวมทุกอันที่มีวางขายในท้องตลาดณช่วงเวลานั้นนั่นเองแหละครับ ซึ่งแต่ละเกมที่ผมหยิบยกมาเล่าใน EP นี้ก็ต่างเป็นเกมในตำนานที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นกันในหลากหลายแพลตฟอร์ม แต่ภาพจำที่วัยรุ่นยุค 90 อย่างเราๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุด ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นการเล่นบนแพลตฟอร์มคอนโซลอย่างเครื่องแฟมิคอมที่เวลาจะเล่นสักทีเนี่ยก็ต้องหยิบตลับมาเป่าก่อนที่จะเสียบเข้าเครื่อง แล้วก็เพลิดเพลินไปกับเกมมากมาย ซึ่งถ้าเล่นที่ร้านก็อาจจะเพลิดเพลินจนลืมเวลากันเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ขอตัวไปเล่นแฟมิคอมย้อนความหลังในวันวานดีกว่า